นะ ส่วนจตุพรพรหมพันธ์ จตุพรพรหมพันธ์เนี่ยเมื่อวานนี้ได้มีการพูดในรายการ พูดถึงตะวัน นะแล้วก็พูดถึงนักการเมืองพรรคการเมืองที่ยังคอยหนุนหลังอยู่ว่าควรถูกประนามนะควรถูกประนามยิ่งกว่าอีกนะฮะ
คนในพรรคก้าวไกลบางคนอย่างวิโรจน์มันก็ทนไม่ได้เลย
ค่ะใช่ค่ะ
เพราะว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดนั้นเนี่ยนะครับ คือแต่ละคนก็พยายามเกรงใจ
อืม
ก็คิดถ้อยคำมัทุรสวาจากัน แต่ว่าเราเนี่ยไม่สนใจ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคือถ้านะครับถ้ามีความรักและความห่วงใยกับบรรดาเยาวชน ก็ต้องห่วงใยให้เป็น
อือฮึ
เราก็เป็นผู้นำนักศึกษามาก่อน
ค่ะ
เป็นพ่อคน เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเรารู้ว่าควรจะทำอย่างไร
อืม
ประเด็นนี้เนี่ยครับคุณถ้าดึงว่ายืนยันว่าเป็นการกระทำที่ถูกเนี่ยนี่คุณผิดที่สุด
อือฮึ
และใครไปให้ท้ายไอ้พวกนี้เนี่ยนะครับว่าการกระทำนี้ถูกไอ้เนี่ยนะครับต้องประจานสองเท่าคือถ้านักเคลื่อนไหวเนี่ยนะครับไม่ถือเรื่องความชอบธรรมก่อนอย่าคิดว่านี่คือความเสียสละ
อือฮึ
เพราะเนี่ยนะครับ การคิดอะไรก็ตามเนี่ย ในการขับเคลื่อน ต้องคิดเนี่ยนะครับถึงองค์คณะเป็นสำคัญ หลายคนเนี่ยนะครับที่ผมพยายามอธิบายว่า บางจังหวะในการเดินเนี่ยในขณะที่มีตัวประกันเนี่ย หมายถึงว่าถูกขังในเรือนจำนั้นเนี่ย เป็นเรื่องความยากลำบากมาก คือถ้าคิดแค่ความสะใจไม่ต้องรับผิดชอบมันได้ แต่ว่าเนี่ยนะครับถ้าคิดว่าขณะที่เราอยู่ข้างนอกพรรคพวกอยู่ในเรือนจำจะต้องทำอะไรบ้าง นะครับซึ่งมีทั้งบูทั้งบุญเพราะมีตัวประกัน ประวัติที่ผ่านมาเนี่ยก็เยอะแยะมากมาย
ส่วนหน้าหนึ่งการเมืองเช้านี้ครับพาดหัวใหญ่เดลินิวไทยรัฐนะประเด็นเดียวกันนะบิ๊กต่อเชื่อมีขบวนการ2 วันเชือดตะวันป่วนเสด็จ นะนี่พาดหัวของเดลินิว แล้วเดลินิวก็มี ตั้งโต๊ะ นะแถลงข่าวเมื่อวานนี้นะฮะเรื่องแก้หนี้นอกระบบหนี้ในระบบนะ ซึ่งมีความคืบหน้า แล้วก็ไทยรัฐนะปรามให้ท้ายเด็กป่วน นายกเข้มถวายอารักขาครับ นี่พาดหัวหน้าหนึ่งนะฮะแล้วก็มติชนยันรัฐบาลมีหลายแผนกระตุ้นเศรษฐกิจเศรษฐามั่นใจ นะ ก็คือเรื่องเงินดิจิทัลเนี่ยยืนยันว่ารัฐบาลไม่ได้มีแผนเดียวมีแผนอื่นด้วย
อืม ค่ะ
นะนายกโชว์คืบสางทั้งระบบชูบันได4ขั้นแก้หนี้ เมื่อวานนี้ก็แถลงข่าวร่วมกับหลายหน่วยงานเลยนะฮะภาพใหญ่ตรงกลางก็คือมท.1 คุณอนุทินนะหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยแล้วก็นายกเศรษฐาทวีสินฮะ นี่อยู่บนหน้าหนึ่งของมติชน แนวหน้าครับพาดหัวใหญ่ผบ.ตร.ขอเวลา2 วัน รวบรวมหลักฐานเตรียมจับทะลุวัง ชี้มีคนหนุนป่วนขบวนเสด็จ
อืม
นะชงศาลพิจารณาถอนประกัน นะ ซึ่งในแบนเนอร์ข่าวของทางมติชนล่าสุดนะฮะ ได้มีการเปิดเผยว่า3สถานีตำรวจยื่นขอถอนประกัน นะเพราะมีคดีพฤติการแบบเดียวกันอยู่นี้เลยไง
ค่ะ
อ้างว่าทำโพแต่มันไม่ใช่ทำโพอะนะถูกดำเนินคดี112อยู่ได้รับการประกันมา3สถานีฮะยื่นขอถอนประกัน
อา
นี่แบนเนอร์ข่าวของมติชน
ค่ะ
นะคดีขบวนเสด็จฮะ
ค่ะ
นี่ณัฐชนนนะฮะที่ตำรวจบอกว่ามีอยู่2คนที่เรียกให้มารับทราบข้อหาเมื่อวานแล้วขอเลื่อน
ค่ะ
ปรากฏว่ามีตะวันแล้วก็มีชื่อนี้นะณัฐชนน ใน ผู้จัดการออนไลน์เนี่ยให้รายละเอียดฮะว่ากรณีของนายณัฐชนนไพโรจน์เนี่ย นะก็พบว่าเป็นสมาชิก นะกลุ่มโครงการอินเทอร์เน็ตเพื่อกฎหมายประชาชนหรือ
กลุ่ม
iLaw แล้วเมื่อไม่นานมาเนี้ยนะก็รับเป็นพิธีกรภายในงานนี้แหละครับ
อ๋อ
นี่ Stand Together นะครั้งที่ 4 เครือข่ายนิรโทษกรรมประชาชน
ในคน ในคน เสื้อขาวเนี่ยนะคะ อา
ก็คือรวมถึงคดี112ด้วยแล้วก็มีไมค์ไปร่วมงานด้วย
ค่ะ
นี่ คือก่อนหน้านี้เป็นสมาชิกกลุ่มพรรคโดมปฏิวัติ นะ แล้วก็เป็นแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมกลุ่มเพนกวินนะ
อืม
ฮะเพนกวินรุ้งปนัสยานั่นแหละครับ
ค่ะ
นะแล้วก็เริ่มเคลื่อนไหวมานะที่ลานพญานาคที่ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยนะ
อืม
ว่าล้มล้างการปกครองใช่ไหม
โอ้นี่ก็เข้าร่วมตั้งแต่ตอนนู้นนะคะ
ตั้งแต่ตอนโน้นแหละฮะ
ค่ะแล้วก็นายณัชนนท์ค่ะมีคดีเกี่ยวเนื่องกับการชุมนุมหลายคดีนะคะไม่ว่าจะเป็นการชุมนุมเรียกร้องให้ปล่อยตัวกลุ่มทะลุฟ้าที่หน้ากองบังคับการตำรวจตระเวนชายแดนภาคหนึ่ง นี่
ครับ แล้วก็ก่อนหน้านี้เนี่ยเคยถูกฝากขังนะแล้วได้รับการปล่อยตัวชั่วคราวติดอุปกรณ์ EM นะศาลคดีดังกล่าวในศาลลงโทษจำคุก20วันรับสารภาพลดโทษกึ่งหนึ่งเห็นว่ายังศึกษาเล่าเรียนอยู่ ก็เลยเปลี่ยนเป็นโทษกักขัง10วัน ทนายขอประกันตัวศาลประกันตัวระหว่างอุทธรณ์โดยไม่มีเงื่อนไข และยังมีคดีอื่นๆอีกฮะ
ค่ะ
นะเนี่ยก็มีรายละเอียดนะครับมี คดีที่ศาลอาญาพิพากษาจำคุกนะนายณัฐชนนท์4 เดือน นะกรณียืนอ่านกลอนหน้าศาลอาญาทำกิจกรรมยื่นจดหมายราชอายุติธรรมอย่างเงี้ย
อืม
นะศาลก็ปล่อยตัวชั่วคราว
ค่ะ
นะโอ้แล้วอีกหลายคดีครับ
เยอะมากค่ะ
นะแต่ส่วนใหญ่เนี่ย ลงโทษจำคุกเนี่ยคดีมันยังไม่ถึงที่สุดไง
อืม
นะฮะ แล้วก็มีคดีร่วมกับเบญจาด้วยนะ
ค่ะ
ณัฐชนนท์กับเบญจาจำคุกคนละ1 ปี 8 เดือน นะ เนี่ยอันนี้ก็คือคดีเก่านะฮะ เนี่ยฮะแล้วก็มาปรากฏว่าเป็นคนที่ ร่วมกับ
ตะวัน
ตะวันนะในรถคันนั้น
ค่ะ
นะที่ขับจี้ท้ายขบวนเสด็จแล้วก็มีการอัดคลิปโดยตะวัน
ค่ะ
นะที่พยายามจะบอกขบวนเสด็จปิดถนนทำไมปิดถนนทำไมตำรวจเขาก็ชี้แจงว่าไม่ได้ปิดถนนแล้วพอไปเจอตำรวจก็ด่าตำรวจ
ใช่
เสียงผู้ชายก็คือคนขับนะก็คงเป็นคนนี้แหละเพราะว่าตำรวจเนี่ยเปิดเผยว่าเนี่ยคนนี้ที่เรียกมารับทราบข้อหาแต่เมื่อวานนี้สรุปทั้งสองคนยังไม่มานะครับ
ค่ะ ขอเลื่อนบอกว่าติดเรียน
ติดเรียนอยู่
ค่ะ
นะเรียนอะไรสำหรับกรณีของ คุณตะวัน นะซึ่งเดี๋ยวช่วงหน้าเดี๋ยวมีรายละเอียดเพิ่ม
ค่ะ
เนี่ยอันนี้เป็นต่อเนื่องจากประเด็นพาดหัวหน้าหนึ่งนะ
การ์ตูนกันก่อนค่ะว่าด้วยเรื่องของวาทกรรมที่เขาบอกว่าหยุดไล่ล่าแม่มด
ครับ ครับ
แล้วมาบอกคนอื่นว่าหยุดไล่ล่าแม่มด
หมวกพ่อมดเนี่ยมีโลโก้คล้ายๆโลโก้พรรคก้าวไกล
ใช่แล้ว
ส่วนหมวกผู้หญิงที่ซ้อนท้ายเนี่ย
ค่ะ
มีคำว่าทะลุวังเขียนเอาไว้ นะแล้วอดีตนะของ คนที่ขับไม้กวาดเนี่ยนะไม่ทราบว่าเป็น
ค่ะ
อดีตบรรณาธิการต้นฉบับฟ้าเดียวกันด้วยหรือเปล่า ซึ่งเป็นสำนักพิมพ์ที่ให้ข้อมูลโจมตีสถาบันมาโดยตลอด
ค่ะ
นะ นี่อันนี้แนวหน้าการ์ตูนฮะโดยพจน์นะฮะ
ค่ะ ต่อที่ยุคแสนสำราญโดยคุณประชาคามินค่ะนี่ไหน daddy เคยบอกว่ามองตาตะวันแล้วเห็นแววตาลูกสาวอยู่ในนั้นไงคะไปยื้อไปดึงเสื้อสูทยืดหมดแล้วนะคะคนที่ถูกเรียกว่า daddy เนี่ยพยายามผลักไปผลักไสไล่ส่งเนี่ยผลักหัวออกนะไม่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 ด้านล่างก็บอกว่าเนี่ยตอนนี้จะสบตายังไม่กล้าเลยกระแสแรงเหลือเกินนะคะ
ครับ เพราะว่าตอนนี้พรรคก้าวไกลเนี่ยบอกว่าไม่ได้สนับสนุนไม่ได้อยู่เบื้องหลังแต่พฤติการที่ผ่านมาเนี่ยมันเป็นตัวบอกทั้งหมดกระจ่างอยู่แล้วไง
ใช่ค่ะ
นะเคยไปสนับสนุนกิจกรรมยังไงบ้างเคยไปช่วยเหลือยังไงบ้างเคยไปเป็นนายประกันยังไงบ้าง
ค่ะ
แล้วก็เคยมีสสไปร่วมกิจกรรมยังไงบ้าง
ล่าสุดก็ยังมีจดหมายถึงอีกด้วย
จดหมายถึงเนี่ยเมื่อปีที่แล้วซึ่งมันเปิดเผยให้เห็นว่า สนับสนุนเป้าหมายเดียวกัน เขียนชัดเลยนะจดหมายนั้นนะลายมือคุณพิธาเอง
ค่ะ
เป้าหมายเดียวกันก็คือ ไม่ให้มีการใช้112อีกต่อไป นะจะทำทุกวิถีทาง นะอันนี้เป็นอีกหนึ่งหลักฐานที่ตอกย้ำ ความสัมพันธ์ความเกี่ยวโยง แม้ว่าเวลานี้จะพยายามบอกว่าไม่ได้อยู่เบื้องหลังไม่ได้เกี่ยวข้อง
ค่ะ
นะฮะ อันนี้ก็เป็นเหมือนกับหลายๆเรื่องนะจะว่าไปแล้วนะ
แต่ก็ไม่เคยปรามพฤติกรรมนี้หรือแม้กระทั่งตอบคำถามนะก็ยังไม่มีนักข่าวถามนะว่ารู้สึกยังไงกับพฤติกรรมแบบนี้ ใช่ไหมคะ
คือหลายๆเรื่องเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้อยู่แล้วเวลาเคยพูดไว้อย่างหนึ่งแต่พออีกสถานการณ์หนึ่งก็จะปรับเปลี่ยน นะอันนี้คือสไตล์ของแดดดี้นะ